行李箱。
บทที่ 43 การต่อสู้ในวงล้อม หนึ่งตำเตี้ยอึงสัวกวาดตามองเห็นทั้งสี่ล้วนอยู่ในวัย30เศษ ต้องครุ่นคิดขึ้นสตรีเหล่านี้แต่งกายฉูดฉาดไม่ทราบมีเจตนาใดเห็นสตรีเสื้อลายทั้งสี่นาง ยืนสำรวมอยู่ด้านหลัง จากนั้นบังเกิดเสียงฝีเท้าดังขึ้นลมหอมโชยมากระทบจมูกสตรีกลางคนนางหนึ่งเดินชดช้อยเข้ามาหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวเหลียวหน้ามองเห็นสตรีที่มามีอายุ40เศษแต่หน้ายังเปี่ยมเสน่ห์ความงามชนิดหนึ่งนางไม่อาจจัดเป็นหญิงงามแห่งยุคแต่ท่วงท่าหยาดเยิ้มยั่วยวน ตลอดทั้งร่างแฝงกลิ่นอายหน้าลุ่มหลงนางยกมือขวาขึ้นตกแต่งเรือนผมกล่าวว่าเป็นลมอันใดหอบเอาเอี้ยงปังจู้มาเวลาผ่านไป3 ปีท่านยังจดจำเราได้นับว่ามีความตั้งใจนะหัวหน้าพรรคกระยาจกประสานมือทักทายกล่าวว่าเรางอนิ้วนับคำนวณพบว่าท่านครบกำหนดออกจากสถานกักตัวเองแล้วดังนั้นเดินทางมาเยือนพร้อมกับแนะนำยอดฝีมือชาวบุริมให้รู้จักสองท่านนี้เป็นที่บักห่วมบักแห่งเซี่ยวลิมยี่สตรีกลางคนนั้นเพ่งตามองสตรีสาวชุดขาวที่ตกอยู่ในเงื้อมมือที่บักใต้เสือยิ้มพลางกล่าวว่าใต้เสือทั้งสองสูงด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิ เราได้ยินชื่อมานานหัวหน้าพรรคกระยาจกเหลียวหน้าไปยังหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวกล่าวว่าท่านนี้เป็นหุยใต้เหียบแห่งอึ้งสัวมีชื่อเสียงในยุทธจักรหลายสิบปี สตรีกลางคนนั้นหัวเราะคิกคักกล่าวว่าผู้มาในวันนี้ล้วนมีศักดิ์ศรีสูงส่ง หาด้อยกว่าอาวเอี้ยงปังจู้ท่านไม่หากให้เลือกเฟ้นกลับยากตกลงใจได้ที่บักใต้เสือขมวดคิ้วหัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวว่าไต้เสือทั้งสอง ล้วนเป็นบรรพชิตสูงส่งท่านไม่ควรกล่าววาจาหยอกล้อไปสตรีกลางคนชะงักเสียงหัวเราะเลี้ยวหน้าไปยังสตรีเสื้อลายทั้งสี่ดูว่าแขกเรือยืนมาเป็นเวลานานพวกเจ้ายังไม่จัดที่นั่งให้อีกสตรีเสื้อลายทั้งสี่รีบเดินเข้ามาเลื่อนมานั่งสีตัวถึงด้านหลังของเราผู้กล้าหัวหน้าพรรคกระยาจกสุดนั่งลงก่อนชี้มือไปยังสตรีสาวชุดขาวที่ตกอยู่ในเงื้อมือที่บักใต้เสือกล่าวว่าหูหยินกูรู้จักโกเนียนางนี้หรือไม่ ที่บักห่วมบักใต้เสือและหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวพอฟังคำพูดหัวหน้าพรรคระยาจกคอยฉุกคิดถึงเจตนาการมาของท่านดังนั้นพากันสุดนั่งลงสตรีกลางคนสำรวจมองสตรีสาวชุดขาวโดยละเอียดสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่รู้จักโกเนียนางนี้มีพลังฝีมือสูงเยี่ยมทำให้เรานึกถึงฮูหยินขึ้นมาสตรีกลางคนยิ้มพลางกล่าวว่าท่านไม่ต้องวกวนอ้อมค้อมแล้ว เจตนาการมาเป็นอย่างไรผ่านบอกกล่าวให้กระจ่างชัดผู้อื่นจะได้ไม่ต้องครุ่นคิดคาดเดามากความหัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวว่าการมาในวันนี้มีเรื่องสองประการคิดเรียนถามกว่าตามองสตรีสาวชุดขาวแวบหนึ่งกล่าวสืบต่อสตรีนางนี้เกิดการขัดแย้งกับพรรคเราทำร้ายผู้คนมากหลายพรรคเราไม่ยอมปล่อยปละละเว้นนาง สตรีกลางคนหัวเราะพลางกล่าวว่าแต่พรรคของท่านไม่ต้องการเพราะความแค้นกับเรา ดังนั้นเดินทางมาทำไทยสักคำหัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวว่ามีผิดนอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เรียนถามเรื่องอะไรหรือหูยินออกจากสถานที่กักตัวเองแล้วไม่ทราบหลังจากนี้คิดเคลื่อนไหวอย่างไร สตรีกลางคนยิ้มพลางกล่าวว่าปังจู้คิดเชิญเราเข้าพรรคกระยาจกท่านหรือหัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวว่าหูยินหากกินยอมลดตัวลงมาพรรคเราย่อมยินดีต้อนรับปังจู้ให้เกียรติมาด้วยตัวเองเรื่องการสังกัดพรรคขอให้เราใคร่ครวญสักหลายวันหัวหน้าพรรคกระยาจกยิ้มพลางกล่าวว่าโกเนียนางนี้เมื่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหูยินพรรคเราสามารถจัดการได้แล้วสตรีกลางคนพลันเดินช้าๆมาหาที่บักใต้เสือทำให้บรรยากาศเขม็งตึงเครียดขึ้นมา ที่บักใต้เสือลอบเกรงกำลังพรักพร้อม แต่เปลือกนอกยังรักษาความเยือกเย็นไว้สตรีกลางคนเดินเข้าใกล้ที่บักใต้เสือแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าไต้เสือสามารถตบคลายจุดของโกเนียนางนี้ให้เราถามไทยนางสักหลายประโยคหรือไม่ที่บักใต้เสือครุ่นคิดขึ้นมีพวกเราทั้งสี่อยู่ที่นี้ต้องให้คลายจุดแก่นางก็ไม่รู้ว่านางหลบหนีดังนั้นยกมือตบคลายจุดให้แก่สตรีสาวชุดขาว หัวบักได้เสือหนึ่งตำเตี้ยงสัวพากันเสืบเท้าไปหนึ่งก้าว ป้องกันไม่ให้สตรีสาวชุดขาวฉวยโอกาสหลบหนี มีแต่หัวหน้าพรรคและยาจกยืนหยัดกับที่เดิมขมวดคิ้วเล็กน้อยคล้ายครุ่นคิดถึงเรื่องสำคัญประการหนึ่งเห็นสตรีสาวชุดขาวลืมตาขึ้นเลี้ยวซ้ายแหลขวาเที่ยวหนึ่ง ลุกขึ้นนั่งช้าๆนางรักษาความเยือกเย็นไว้ ยกมือตกแต่งผมเผ้าที่จอนหูถามเสียงเย็นชาว่านี่เป็นสถานที่ใด น้ำเสียงยังคง ออกคำสั่งบงการ ที่บักห่วมบักได้เสือมีขันตีหนักแน่นยิ้มแย้มโดยไม่ถือสาหาแยแสสนใจนางไม่ หนึ่งตำเตี้ยงสัวกลับแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่านี่ไม่ใช่ตึกตระกูลเมี่ยงและไม่ใช่เรือใหญ่สองเสาโกเนียทางที่ดีสำรวมปากคำไว้จะได้ไม่แสหาความเจ็บปวดใส่ตัว สตรีสาวชุดขาวถลึงตาใส่หนึ่งตำเตี้ยอึงสัวลุกขึ้นยืนช้าๆกวาดตาผ่านหน้าหัวหน้าพรรคและยาจกและที่บักใต้เสือ หยุดนิ่งอยู่ที่สตรีกลางคนนั้นคล้ายกับพบเห็นเรื่องราวน่าตระหนกอันใดร่างอ่อนแอนสถานขึ้นคราหนึ่งสตรีกลางคนนั้นถอนใจเบาๆกล่าวว่าเหียเท้าที่กรอกปิ้งดูไปยังรู้จักแซงมารยากว่าเราอีกหนึ่งตำเตี้ยงสัวยืนนิ้วขวาออกจี้ปราใส่จุดบนเส้นร่างสตรีสาวชุดขาวสตรีสาวชุดขาวเบี่ยงตัวเคลื่อนขวางไปด้านข้างหนึ่งตำเตี้ยงสัวหมุนตัวตามสภาวะบดบังหน้าประตูไว้สตรีสาวชุดขาวกรอกตาตลบหนึ่งเพ่งตาจ้องจับที่สตรีกลางคนนั้นกล่าวว่าหากท่านยินยอมช่วยเหลือข้าพเจ้าพ้นจากห่วงอันตรายข้าพเจ้ายินดีมอบไข่มุกล้ำค่าควรเมืองให้10 ลูกเป็นการตอบแทน สตรีกลางคนยิ้มพลางกล่าวว่าไข่มุกแม้ล้ำค่าจะอย่างไรเป็นสมบัติมีค่าอภัยที่ไม่รับปากท่านต้องการอะไรสามารถบอกออกมาหรือไม่เรากลับมีบุตรชายคนหนึ่งยังครองตัวเป็นโสดขอเพียงเจ้ายินยอมเป็นสะใภ้ของตระกูลห่อเราเราก็สามารถช่วยเหลือเจ้าโดยชอบธรรมแล้วสตรีสาวชุดขาวยิ้มออกมากล่าวว่าตกลงเพียงไม่ทราบบุตรชายท่านมีวาสนาตบแต่งข้าพเจ้าเป็นภรรยาหรือไม่สตรีกลางคนไม่ทันตอบคำหนึ่งตำเตี้ยงสัวพลันหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เรายังเข้าใจว่าเป็นใครที่แท้เป็นตัวซ้อของตระกูลห่อ ที่บักใต้เสือกล่าวเสริมขึ้นห่อกัวหูหรือสตรีกลางคนแค่นหัวรอกล่าวว่ามีผิดเราคือห่อกัวหูที่บักใต้เสือประนมมือกล่าวว่าตอนที่อาตมาอยู่บนวัดเซี่ยวลิมยีก็ได้ยินนามยิ่งใหญ่ของห่อหัวยินแล้วห่อกัวหูยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าไต้ซือชมเชยเกินไปสตรีนางหนึ่งมีนามยิ่งใหญ่อันใด นางกวาตาผ่านหน้าเหล่าผู้กล้าเที่ยวหนึ่งกล่าวว่าโกเนียนางนี้รับปากเป็นสะใภ้ของตระกูลห่อแล้วท่านทั้งหลายปล่อยปลาละเว้นนางเถอะหนึ่งตำเตี้ยเอิงสัวร้องดังๆว่าครั้งกระโน้น ตอนที่ห่อตัวกอมีชีวิตอยู่มีไมตรีคบหาไม่น้อย พวกเราเคยประลองยุทธบนภูเขาอึ้งสัวหนึ่งวันหนึ่งคืนบังเกิดความนิยมเลื่อมใสคบหาเป็นสหายตอนนั้นได้ยินห่อตัวกอเอ่ยถึงซอหูยินน่าเสียดายที่ไม่มีวาสนาพบปานรอถึงวันนี้ค่อยได้รู้จักโอ้กัวหูกล่าวเสียงเย็นชาว่ารู้จักแล้วจะเป็นไรหากท่านไม่มีไมตรีคบหากับสามีผู้ล่วงลับจริงวันนี้สมควรเสนอหน้าว่ากล่าวแทนผู้ล่วงลับจึงถูกต้องหนึ่งตำเสียอึงสัวความจริงยกอ้างความสัมพันธ์ให้นางอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้คิดไม่ถึงว่าห่อตัวกอชิงกล่าววาจาก่อนต้องงงงันวูบชั่วครู่ไม่อาจกล่าววาจาได้หัวหน้าผักกระยาจกกล่าวอย่างจริงจังว่าฮอหัวหยิน ระหว่างที่ท่านกักตัวฝึกฝีมือผักเรามิเพียงไม่รบกวนมีนำซ้ำยังส่งคนคุ้มครองช่วยให้ท่านผ่านช่วงเวลากักตัว3 ปีโดยปลอดภัยโอ้กัวหูสอดคำขึ้นโกเนียนางนี้ยินยอมเป็นภรรยาของบุตรชายเรานับเป็นที่เหนือความคาดหมายของเรานะแต่คำพูดเมื่อกล่าวจากปากไม่สามารถแก้ไขกลับกลายเอาเยี่ยงปังจู้โปรดให้อภัย หัวหน้าผักกระยาจกกล่าวเสียงทุ้มหนักว่าการมาของเราครั้งนี้ หนึ่งเพื่อเยี่ยมเยือนสองมีเจตนาเชื้อเชิญคิดไม่ถึงกับปรากฏเป็นสภาพที่สร้างความลำบากใจแก่ผู้คนฮอกัวหูโทษถอนใจกล่าวว่าปังจู้คง ล่วงรู้ปมด้อยของบุตรชายเราหากปังจู้ยืนกรานไม่ยินยอมออกจะบีบคั้นเราที่เป็นสตรีเพศไปแล้วหัวหน้าพรรคละยาจกกล่าวว่าเราเห็นใจต่อความคับแค้นของหูยินแต่สตรีนางนี้มีความสำคัญใหญ่หลวงทั้งอย่างใจดำอำมหิตกลับกระทำปิตุฆาตย่อมประทุษร้ายสามีได้โอโกหูอุทานว่ามีเรื่องเช่นนี้หรือพี่บักใต้สื่อกล่าวเสริมขึ้นเอาเยี่ยงปังจู้กล่าวไม่ผิดมีนำซ้ำผู้ถูกทำร้ายเป็นเมี่ยงเหล่าเอียจื้อที่อยู่ห่างจากที่นี้ไม่ไกลหัวหน้าผักละยาจกคิดห้ามปรามก็ไม่ทันการ ที่บักใต้สือเปิดเผยความเป็นมาของสตรีสาวชุดขาวออกมาแล้วฮอโกหูหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่าเป็นเท่าบัดซบเมี่ยงตงตึ้งหรือที่บักใต้สืองงงันวบจึงกล่าวเป็นเมี่ยงเหล่าเอียจื้อที่เคยมีพระคุณต่อห้าสำนักใหญ่มาก่อนฮอกัวหูแค่นเสียงดังเครือเลี้ยวหน้าไปยังสตรีสาวชุดขาวถามย้ำว่าเจ้าเป็นบุตรีของเมี่ยงตงตึ้งหรือสตรีสาวชุดขาวหลังจากผ่านการโคจรพลังก็ฟื้นฟูพลังฝีมือดังเดิมยามนั้นกว่าตามองห่อโกหูแวบหนึ่งกล่าวว่าใช่แล้วจะเป็นไรไม่ใช่จะเป็นไรสีหน้าห่อโกหูปรากฏแววคับแค้นรันทดขึ้นกล่าวว่า บิดาเจ้าเปลือกนอกสัตย์ซื่อธรรมะแท้ที่จริงซ่อนความลึกซึ้งชั่วร้าย ยิ่งกล่าวยิ่งขุ่นแค้นตวัดมือตบหน้าสตรีสาวชุดขาวฉัน สตรีสาวชุดขาวยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวเพียงมองดูห่อกัวหูอย่างเย็นชาแวบหนึ่งสายตาที่แฝงประกายอำนาจชนิดหนึ่งทำให้ผู้คนบังเกิดความเย็นเยียบจับใจหัวหน้าพรรคระยาจกสาวเท้าออกไปก้าวใหญ่กล่าวว่าหูยินเมื่อล่วงรู้ความเป็นมาของสตรีนางนี้คงเลิกล้มความคิดรับนางเป็นสะใภ้แล้วฮอโกหูถอนใจเบาๆกล่าวว่าสตรีนางนี้เมื่อเป็นบุตรีของศัตรูที่ทำร้ายบิดาผู้ล่วงล้ำเราก็ไม่อาจปล่อยปละละเว้น หัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวว่าสตรีนางนี้เป็นบุตรีของเมี่ยงเล่าเยเจอหรือไม่ตอนนี้ยากระบุมันหากหูหยินมีความสนใจลองเข้าร่วมสอบปากคำนางที่บักใต้สือพอฟังจุกคิดขึ้นเจ้าเอี้ยงปังจู้ชักนำพวกเรามายังที่นี้ ที่แท้มีจิตเจตนาเคลือบแฝงได้ยินห่อกัวหูหัวเราะขี้ขากล่าวว่าสถานที่นี้แม้ไม่ใช่ผนังเหล็กกำแพงทองแดงแต่หากปราศจากผู้คนชักนำเข้ามายากที่จะหาพบได้ท่านทั้งหลายสอบปากคำได้อย่างวางใจสตรีสาวชุดขาวสอดคำขึ้นเกรงว่าไม่แน่นักโหโกหูกระชากเสียงว่าหากเจ้าไม่เชื่อก็ทดลองดู สตรีสาวชุดขาวมีท่าทีดื้อรั้นทั้งเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นกล่าวว่า ข้าพเจ้าทิ้งรหัสอยู่ตามรายทางภายในสองชั่วยามต้องมีคนสืบสอบมาหัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวว่าก่อนที่กำลังหนุนของท่านจะมาถึง โกเนี้ยอย่าเพิ่งยินดีหากไม่คิดรับความเจ็บปวดทางที่ดีอย่าได้แสดงความดื้อรั้นถือดีก่อนอื่นโกเนี้ยมอบกระบี่สั้นในอกออกมา สตรีสาวชุดขาวสอดมือไปในอกเสื้อช้าๆลวงกระบี่สั้นที่ใช้บงการออกคำสั่งต่อเสียงกูขี้เล่มนั้นออกมาปากกล่าวว่ามอบต่อผู้ใดหรือ หัวหน้าพรรคละยาจกยื่นมือขวาออกกล่าวว่ามอบต่อเราเถอะตกลงท่านรับให้ดีพลางยื่นส่งกระบี่สั้นในมือออกอย่างเช่มชาสายตาทุกผู้คน ล้วนจ้องจับที่กระบี่สั้นเล่มนั้นและมือขวาของหัวหน้าพรรคกระยาจกทั้งนี้เพราะไม่มีผู้ใดเชื่อว่าสตรีสาวชุดขาวจะส่งมอบกระบี่สั้นให้แต่โดยดีเห็นกระบี่สั้นเล่มนั้นกำลังจะกระทบถูกมือขวาของหัวหน้าพรรคกระยาจกสตรีสาวชุดขาวพลันพลิกข้อมือผุดผ่องแผลพุ่งเป็นประกายกระบี่ผืนหนึ่งหัวหน้าพรรคกระยาจกตาเตรียมพร้อมแต่แรก สตรีสาวชุดขาวพอขยับข้อมือท่านก็พลิ้วถอยไปด้านหลังความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายล้วนรวดเร็วยิ่งประกายกระบี่พอวูบขึ้นร่างของหัวหน้าพรรคกระยาจกก็ถอยห่างไปสามเสีย สตรีสาวชุดขาวพอจู่โจมพลาดผิดก็เบี่ยงตัวสะอึกถึงข้างกายห่อกัวหูห่อกัวหูแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าอย่าเท้าปีศาจเจ้าเข้าใจว่ามารดาเป็นตะเกียงที่ขาดน้ำมันหรือพางกลาดฟาดฝ่ามือทั้งสองลงสตรีสาวชุดขาวยังไม่คุกคามถึงข้างกายห่อกัวหูรู้สึกมีพลังกดดันอันรุนแรงสายหนึ่งกดกระแทกถึงตรงใจสั่นสะท้านรุนคิดขึ้น นางปีศาจนี้มีพลังฝีมือไม่ใช่ชั่วนางขยับกายล้มตัวไปทางซ้ายพลังฝ่ามือหนึ่งหน้าหนึ่งหลังสองสายจึงพุ่งเฉียดผ่านข้างกายกระแทกใส่ที่บักใต้เสือภายในห้องมีพื้นที่จำกัดยืนไว้ด้วยผู้คนมากมาย ทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวกบวกกับที่บักใต้สือถือดีในศักดิ์ศรีไม่ยอมหลบหลีกได้แต่โบกแขนจีวรตาเตรียมรับท่าจู่โจมของห่อกัวหูไว้แต่พลังฝีมือของห่อกัวหูบรรลุถึงขั้นปล่อยออกรั้งเข้าตามใจปรารถนา พอเห็นสตรีสาวชุดขาวหลบรอดได้ก็รั้งพลังลมปราณที่ใช้ออกกลับคืนมา พริบตานั้นสตรีสาวชุดขาวยืดกายขึ้นเสือกแทงกระบี่สั้นในมือออกห่อกัวหูบิดเอวอ่อนแอน เท้าซ้ายถอยไปหนึ่งก้าวพลันหมุนตัวหลบเลี่ยงจากกระบี่นี้ ยามคับขันเป็นตายสตรีสาวชุดขาวในเลยปล่อยให้นางหลบรอดจากสภาวะกระบี่ได้ขยับข้อมือผุดพองเรือนรางตามติดดุจเงาตามตัวจู่โจมติดต่อกันสี่ห้ากระบี่ภายในห้องมีพื้นที่คับแคบ ยากแก่การกระโดดหลบพลังฝีมือของสตรีสาวชุดขาวก็พลิกแพลงเผ็ดร้อนสภาวะกระบี่ครอบคลุมจุดสำคัญบนร่างหอโกหูหลายแห่งสุดที่นางจะดิ้นรนหลุดรอดได้หอกัวหูเสียทีที่มีฝีมือติดตัวแต่เนื่องด้วยสูญเสียโอกาสรบไม่สามารถตีโต้กลับไป ได้แต่ใช้ท่ารางอันคล่องแคล่วกระโดดหลบหลีกไปมาสตรีสาวชุดขาวทางหนึ่งเร่งสภาวะกระบี่จู่โจมทางหนึ่งกล่าวเบาๆกับพ่อโกหูว่าหากท่านไม่คิดบาดเจ็บล้มตายใต้คมกระบี่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไว้หน้าท่านผ่านไป100กระบวนท่าจะเปิดโอกาสให้ท่านช่วงชิงกระบี่สั้นยินยอมให้ท่านคร่ากลุ่มแต่ท่านต้องรับปากข้าพเจ้าว่าการหักหานของพวกเราจะดำเนินเป็นเวลาหนึ่งชั่วยาม ช่วงเวลานี้ห้ามมิให้ผู้อื่นสอดมือช่วยเหลือนางใช้วิชาหลุดส่งเสียงทางลมโบราณกล่าววาจานอกจากห่อกัวหูแล้วบุคคลอื่นล้วนไม่ได้ยินว่านางกล่าวว่าอะไรคำพูดเหล่านี้บังเกิดผลต่อห่อกัวหูอย่างใหญ่หลวงทั้งนี้เพราะยามอยู่เบื้องหน้าหัวหน้าพรรคกระยาจกและพวกหากต้องพ่ายแพ้แก่สตรีสาวชุดขาวนี้นับเป็นเรื่องเสื่อมเสียหน้านักหลังจากขบคิดเล็กน้อย จึงส่งเสียงทางลมปราณต่อการต่อสู้ร้อยกระบวนท่า ใช้เวลาเพียงชั่วหม้อข้าวเดือนยังต้องยึดถือถึงหนึ่งชั่วยามหรือสตรีสาวชุดขาวกล่าวว่าข้าพเจ้าคาดคำนวณว่าภายในหนึ่งชั่วยามผู้ที่รุดมาช่วยเหลือข้าพเจ้าจะสืบสอบมาถึงดังนั้นเสนอเวลาหนึ่งชั่วยามแต่การต่อสู้ร้อยกระบวนท่าไม่อาจยืดเยื้อถึงหนึ่งชั่วยามสตรีสาวชุดขาวส่งเสียงทางลมปราณว่าพวกเราพยายามทวงเวลาอย่างน้อยยืดถึงครึ่งชั่วยามตกลงเรารับปากเจ้าสตรีสาวชุดขาวกล่าวอีกว่าแต่หากท่านสามารถช่วยข้าพเจ้าไม่ต้องถูกสอบปากเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามข้าพเจ้าจะลดหย่อนเป็น50กระบวนท่าโอกูหูกล่าวว่าเช่นนี้ก็ได้สตรีสาวชุดขาวพลันเร่งเราสภาวะกระบี่สะบัดควบควบควบจู่โจมติดต่อกันสามกระบี่โอกูหูเห็นสภาวะกระบี่ของนางดูร้ายเกลี้ยวกราดต้องหลบซ้ายเลี่ยงขวาคอยรอดพ้นจากสามกระบี่นี้สตรีสาวชุดขาวชะลอสภาวะกระบี่เชื่องช้าลงกล่าวเบาๆว่าท่านตีโต้กลับมาเถอะ โอโกโหฉุกใจคิด ชายทั้งดัชนีฝ่ามือชัวพริบตาฟาดออกสามฝ่ามือจี้ใส่สีดัชนี การตีโต้ทางจิตกระบวนท่านี้สามารถพลิกสภาวะอันเลวร้ายได้สตรีสาวชุดขาวกลับถูกรุกไล่มือไม้ปั่นป่วน สภาวะกระบี่เบี่ยงเบนออกไปปล่อยให้ห่อกัวหูหลุดพ้นจากประกายกระบี่ได้สตรีสาวชุดขาวเร่งเร้าพลังสะบัดกระบี่สั้นติดต่อกัน คิดครอบคลุมห่อกัวหูอยู่ใต้ประกายกระบี่ห่อกัวหูรับความลำบากมาแล้วไหนเลยปล่อยให้นางลงมือประสบผลทางหนึ่งจู่โจมดัชนีฝ่ามือทางหนึ่งขยับร่างพุ่งวนสตรีสาวชุดขาวใช้ติดต่อกันหลายกระบี่ยังไม่สามารถครอบคลุมห่อโกโหอยู่ใต้ประกายกระบี่ในใจทั้งร้อนรุ่มทั้งขุ่นเคืองกล่าวว่าท่านผู้นี้ไม่รักษาข้อตกลงแม้แต่น้อยเมื่อครู่ทั้งสองใช้วิชาส่งเสียงทางลมปราณโต้ตอบกันยามนี้สตรีสาวชุดขาวบังเกิดความร้อนรุ่มใจต้องร้องโพล่งออกมาหัวหน้าผักกระยาจกรับฟังจนงงงันวูบกล่าวเบาๆกับที่บักไต้สือว่าในเวลาและสถานการณ์เช่นนี้ไต้สือไม่ต้องเคารพกฎเกณฑ์บุริมหากถึงคราจำเป็นพวกเราลงมือโดยพร้อมเพรียงได้ยินห่อโกโหร้องดังๆว่าขอเพียงท่านรับมือได้ร้อยกระบวนท่าเราจะยอมรับการพ่ายแพ้ความหมายในวาจาบอกใบ้ว่าจะฟื้นฟูกำหนดการต่อสู้ร้อยกระบวนท่าสตรีสาวชุดขาวสะบัดกระบี่สั้นจู่โจมติดต่อกัน10 กว่ากระบี่ล้วนถูกห่อโกโหถลันหลบได้นางพลันพบว่าพลังฝีมือของห่อโกโหหาเป็นรองหนึ่งตำเตี้ยงสัวไม่เมื่อครูนางชิงใช้ประกายกระบี่ครอบคลุมห่อโกโหไว้ทำให้ห่อโกโหไม่สามารถตีโต้ยามนี้ห่อโกโหมีการตระเตรียมตัวไม่ลงกลอีกเมื่อใช้วิชาฝีมือแท้จริงเข้าหาหัก นางไม่ใช่โคมือด้วยพอได้จิตจึงชะลอสภาวะจู่โจมลงห่อโกโหทราบว่านางคิดถ่วงเวลาต้องลอบหัวร่อเร่งเราสภาวะจู่โจมบีบบังคับสตรีสาวชุดขาวมิอาจไม่ตีโต้การต่อสู้ทั้งสองในยามนี้ประหลาดพิกลยิ่ง ห่อกัวหูจู่โจมอย่างรวดเร็ว สตรีสาวชุดขาวกลับพยายามทวงเวลาช่วงเวลานี้ห่อกัวหูสามารถทำร้ายฝ่ายตรงข้ามได้แต่เนื่องด้วยทำความตกลงต่อสู้ร้อยกระบวนท่าทำให้ไม่สะดวกกับการลงมือ จบบทที่ 43